สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัน อ่าจันทร์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กรกฎาคม คลิปนี้เราก็เปิดคลิปอยู่ที่ปั๊ม พี ที นะ เพราะว่าผมเข้ามาซื้อกาแฟนะครับ เราจะมีบัตร พี ที ที่เป็นบัตรแดงนะ เราจะมีสิทธิพิเศษ อ่า กินกาแฟในราคาถูก ราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ผมชอบกินสามสหาย จากราคาปกติประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนี่แหละ นะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ โอ้ รถจอดนี่ออกยาก รอโล่งก่อนนะ ปกติเราจะไหลซ้ายไปได้ รถติดรถจอด สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆ เมื่อคืนก็แฟนเขาย้อมผมให้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้มาพูดถึง อ่าสายเถ่าเเก้น้อยหรือมาบ่นพร่ำเพรื่อหรือมาชี้แนะแนวทางนะครับ หรือ อ่าพูดจาภาษาสายรถบรรทุกนะครับ เผื่อให้ อ่าเพื่อนๆนะ เอาไป ปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ หรือเอาไปต่อยอดหรือยังไง มันจะติดรถกระบะไหมครับ หรือยังไง ถ้ามีประโยชน์ก็ใครมีประโยชน์ด้านใดบ้างก็ อ่าลอง อ่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ว่าได้อะไรจาก คลิปผมบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้เราอยู่เส้นเลี่ยงเมือง อ่าไม่ใช่เส้นเลี่ยงเมืองดิเส้นมาจากเพชรบูรณ์มาจากลพบุรีนั่นแหละ เราจะกำลังจะเข้าสระบุรีแล้วเราจะจะวิ่งเลี่ยงเมืองสระบุรีเพราะว่า ผมมาลงของแถวนี้นะครับ ของเราเนี่ย วันนี้เป็นวันจันทร์ของเราเนี่ยขึ้นตู้วันศุกร์มากับพี่ภูนะครับ อ่าก็มีหลายตู้เลยนะครับ ผมกับพี่ภูมาก็ปรากฏว่าใน ในตัวอาหารสัตว์ในตู้นะเขามีแมลงหรือมีมอดนะครับ ก็เลยทำการ อ่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะมารมยานะครับเขาไม่สามารถลงให้ได้นะ อ่าถ้ามีมอดมีแมงลงไปในโรงสีเขามันก็เล่น อ่าโรงสีเขาตายเรียบอะเนาะก็เลยต้องให้ทางทีมงานรมยานะครับเขาก็มารมแล้วเขาก็ปิดตู้ไว้ช่างรมยามันต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จากวันที่จะลงวันเสาร์ใช่ไหม ก็รอจน จนหกโมงเย็นน่ะแล้วช่างทีมรมยาเข้ามานะครับก็รมยา รมยาแล้วก็รออีกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือ วันวันวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อวานเขาก็เปิดนะครับแต่ว่าจริงๆต้องใช้เจ้าหน้าที่เปิดแต่มันมี รถของเจ้าของงานเขาก็ตกค้างด้วยเขาก็เลยเปิดตู้ให้นะครับแล้วพอเปิดตู้ให้เมื่อวานตอนเย็นครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะวันนี้ตอนเช้า เราก็เลย อ่าได้ลงของนะครับตอนนี้ก็ประมาณผมก็ประมาณเที่ยงนะครับให้เจ้าภูลงก่อนแล้วกลับก่อนแล้วจริงๆอยากให้เจ้าภูอ่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงยังไงใน สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ในในช่วงระยะเวลาแบบ สองสาม เดือนก็ได้ที่ผ่านมาเลยแต่ว่าเมื่อวานก่อนเนี่ย มีเถ่าแก่อยู่เจ้าหนึ่งเขามีอีซูซุสามหกศูนย์ตอนแรกผมฟังผมนึกว่าป้ายแดงเอ้ยนึกว่ามือสองที่ไหนได้ป้ายแดงเขาก็บอกผมว่าสุริยา นะ สุริยาเขาไม่เอาอะไรเลยแต่เขาค้างอยู่ประมาณสามงวดอ่ะสามงวดมันก็ตกประมาณแสนกว่าบาทประมาณนี้เขาบอกประมาณแสนกว่าบาทงวดละห้าหมื่นประมาณนี้ เอาไปเปลี่ยนสัญญาแล้วก็เอาไปส่งต่อได้เลยนะครับผมก็ถามเขานะ ว่า ทำไมยังไงเขาก็บอกว่าเขา งานน้อยไม่ไหวนะครับกับค่างวดที่มันสูงนะ แล้วเขาก็ดันไปออกมาสองคันนะครับแล้วเขาเหมือนว่าจะประคองให้ไปได้คันหนึ่งนะครับ เขาจะประคองให้ไปได้คันหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งเขาก็จะจะปล่อยให้ให้คนส่งต่อโดยที่เขาไม่อยากเสียประวัตินะ ผมก็ได้แนะนำทางผู้ใหญ่ที่เขาพร้อมที่จะมีเงิน support ปิด อ่าแล้วก็ไปทำกำไรต่อได้ผมก็แนะนำเข้าไปลำพังผมมันไม่มีทางหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวเขาเป็นอย่างไร ตู้นี้เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย รถติดลำพังผมนะไม่มีทางนะครับที่จะไปอะไรอย่างนั้นได้แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะตัวเคสตัวนี้คือผมปล่อยผ่านอยากได้ไหมรถอยากได้นะแต่ว่าต้องปล่อยผ่านนะครับเราต้องดูภาวะการเงินของเราด้วยนะครับแล้วก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเถ่าแก่ เจ้าหนึ่งนะครับเขาพยายามจะปล่อยรถสองคันเขาก็บอกผมนะ แต่จะเป็นรถเก่าหน่อยนะครับเขาก็จะพยายามบอกผมผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ได้ติดต่อสอบถามพวกไฟแนนซ์ให้ให้นะเผื่อเผื่อมันจะได้นะอะไรเงี้ยไฟแนนซ์เขาก็บอกว่ารถปีเก่าเกินนะครับก็ไม่รับจัดนะครับก็ไม่ได้นะแล้วถ้าจะขายเข้าสู่ตลาดก็เป็นรถที่ ผมไปถามพ่อค้าคนกลางแล้วพ่อค้าคนกลางเขาก็บอกว่ามันเป็นรถที่ตลาดไม่ได้ต้องการนะครับก็ทำให้ราคามันก็ไปต่อไม่ได้กับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนั่นก็คืออีกเคสหนึ่งนะครับโอ้จริงๆมันมีหลายเคสเลยนะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับปรึกษาผมมาตลอดเลยปรึกษาอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแล้วแกก็บอกว่าแกจะออกแต่ตอนนี้จะเป็นสามหกน่าจะมือสองนะครับจะออกสามหกศูนย์มือสองแต่ว่าจะออกแค่หัวแล้วก็มาวิ่งหางเช่าเป็นหางผ้าใบใน เขาเรียกอะไรหางในในใน ในงานนะในคนที่ให้งานเขาจะให้วิ่งหางของบริษัทแล้วเอาแต่หัวมาร่วมนะแกก็วิ่งบอกเหลือเที่ยวละพันสองพันนะไปชลบุรีราชบุรีอย่างเงี้ยแกก็บอกโอ้โหไม่ไหว นะครับก็แบบโหหลากหลายปัญหามากมายนะครับแล้วก็มีเจ้าหนึ่งเขามีอีซูซุสามหกศูนย์ซึ่งจะเป็นรถ เดิมอ่ะเป็นรถการ์ดนะ เดิมเป็นรถการ์ด รถการ์ดแล้วก็เป็นสามหกศูนย์แล้วแกเอามาแล้วงวดของรถการ์ดมันจะถูกหน่อยใช่ไหมแต่แกก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่อง หก ยู แซด สามแปด นะครับแล้วก็เป็นสามหกปกตินั่นแหละเหมือนรถผมอ่ะสองคันอ่ะ เหมือนเลยก็ก็ก็โอเคอะแต่ว่าถ้าส่งมันก็จะเดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะหัวอย่างเดียว แกก็พยายามบอกว่าจะให้ผมเอาไปส่งต่อ พยายามบอกว่าจะให้ผมเอาไปส่งต่อแล้วผมถามว่าต้องทำยังไงแกบอกว่าดาวสักแสนห้าหรือถ้ามีห้าหมื่นเอาไหมห้าหมื่นก่อนแล้วเอาไปเอาไปเลยอะไรเงี้ย ผมก็อยากได้นะเพื่อนๆแต่ผมดูกำลังณตอนนี้กับงานณตอนนี้ผมว่าแม่งไม่น่าเอาหรือไปต่อ คือเอาตัวเท่าที่มีให้ประคองตัวให้ได้ก่อนกับ อ่ามีผมคนเดียวเลยที่รู้ว่าภาวะภาวะการเงินผมมันเป็นยังไงตอนนี้ผมบอกเลยผมว่าไม่เคยอายนะหลายคนก็บอกปล่อยไก่ปล่อยอะไรก็ช่างแม่งเถอะ นะครับบางคนบอกไม่จำเป็นต้องพูดไม่จำเป็นต้องปล่อยไก่อะไรมากมายนะ ก็ บางทีเครียดๆก็ก็ได้มาพูดลง YouTube เนี่ยนะครับแล้วก็การที่ผมทำ YouTube ผมก็ได้รายได้ด้วยเพื่อนๆอย่าลืมว่าผมได้รายได้จาก YouTube กับการที่ผมมานั่งพูดบ้าๆบอๆอะไรที่หลายๆคนมาคอมเมนต์ว่านั่นแหละก็คือจริงๆก็คืองานการทำ YouTube ก็คืองานแต่เพียงแต่ว่าช่องของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงอะไรมากมายมันเป็นการทำ YouTube ที่อ่านำเรื่องจริงมาเสนอนะครับอาจจะทำให้อันมีสีสันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ว่ากันต่อด้วยเศรษฐกิจนะครับกับรถหลายๆคนที่ไปไม่ไหวนะครับผมก็มีคน โยนมาให้มากมายแม้กระทั่งฮีโน่ไปทำสัญญายอมทำสัญญาจนจนเสร็จหมดแล้วตัวอ่าเพลายกที่จะต้องการลากสามเพลาที่เคยเล่าให้ฟัง เขาแค่เพิ่มดาวนะครับ หลักแสนหลายแสนแหละสี่ห้าแสน ก็ไม่ไม่ได้เอามาไปต่อแล้วก็จังหวะผมย้ายลานเนี่ย เหมือนหมดเหมือนหมดน้อยนะครับแต่ว่าหมดเยอะแต่ว่าผมอาศัยว่าค่อยๆทำ อ่าหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมไม่ทำตุ้มทีเดียวผมค่อยๆทำยังไง อ่าผมไปคุยเรื่องที่จะย้ายนะเซ็นสัญญานะเขามีมัดจำสามเดือนเนาะ แล้วผมก็ อ่าคุยไว้แล้วผมก็ไม่ได้มาสักทีเดียวเลยแต่ผมมีข้อตกลงกับเจ้าของที่อยู่อย่างหนึ่งที่ที่เขายอมผมแล้วผมก็ยอมเขา ผมบอกว่าอ่าให้เริ่มเก็บจากที่ผมมาอยู่ก่อนได้ไหมเริ่มเก็บค่าเช่า ช่วงเนี้ยขอเวลา ขอเวลาแบบเตรียมตัวทำนู่นทำนี่ก่อนจริงๆส่วนตัวก็คือตังตังงบงบที่จะไปทำตรงนั้นตุ้มนึงเลยอ่ะมันไม่พอนะครับประมาณนั้นก็บอกเขาอย่างนี้เขาก็บอกโอเค เขาก็ให้เวลาผมผมจำไม่ได้ว่าผมขอน้ำขอไฟใช้เวลาไปประมาณเดือนสองเดือนนะประมาณเดือนสองเดือนจนน้ำมาจนไฟมาผมก็ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่จน จนผมได้ไปจ่ายค่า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 ไฟ เจ็ดบาทแต่เรายังไม่อยู่นะมันจะมีแบบอาจจะไฟรั่วไฟอะไรเงี้ยประมาณเจ็ดบาทแล้วไปจ่ายค่าไฟ จ่ายค่าไฟเสร็จ ไปจ่ายค่าไฟเสร็จนะ พอผมไปจ่ายค่าไฟเสร็จก็ เอ่อ โอ้เนี่ยเนี่ยเพื่อนเนี่ย เขาจะเปิดไฟผมักให้อย่างนี้นะพอเลนมันหมด นี่รถดินรถพ่วงนะครับเขาจะเปิดไฟผมักอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดไฟผมักนะครับขอบคุณเขานะขอบคุณเขาที่เขาให้ทางนะประมาณนั้น เขาทำทางไงสุดท้ายก็จะมาเบียดเลนกันอย่างเงี้ย คือถ้าเปิดเราเปิดไฟเลี้ยวขอเราเปิดไฟไฟหมากให้ก็เข้าประมาณนี้ครับรถพ่วง จริงๆถ้ารู้จักสัญญาณไฟอะไรกันหรือ ไม่เครียดไม่บี้ไม่ ไล่ล่ากันเกินไปมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเย็นๆสบายอากาศ อารมณ์มันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับตอนนี้รถติด ติดก่อนจะเข้าเมืองสระบุรีนะครับ ก่อนจะถึงเรื่องเมืองสระบุรีนะทำถนนแหละ ก็มีปัญหาหลายอย่างกับการใช้เงินมาทำนะก็หมดเยอะนะครับอย่างห้องน้ำเนี่ยอย่างเพื่อนๆเห็นห้องน้ำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เอาเงินห้าหมื่นมาลงตุ้มเลยแต่ทำทีละหน่อยทีละหน่อยก็มีสี่ห้าหมื่นนะ ต่อเติมหน้าบ้านซื้อบล็อกเนี่ยก็ก็มีสองสามหมื่นเทปูนเนี่ยเทปูนแค่ที่นิดเดียวแค่พื้นที่ที่วางตู้ผมนั้นก็ ห้าหกพันครับแล้วก็ระบบน้ำปรับน้ำระบบน้ำอ่าพักน้ำทิ้งน่ะในนั้นน่ะ ซื้อท่อซื้ออะไรอาจจะหมดหมื่นกับค่าช่างแต่ค่าแมคโครอีกอะค่าแมคโครอีกก็สี่พันห้าแต่ว่าทางเจ้าของเขาช่วยสองพันผมก็ออกสองพันห้า นะครับ ขุดท่อส้วม อ่าค่าแมคโครหรือจะเป็นแบบ อ่าท่อน้ำที่ผมเดินมาการที่ย้ายที่มันไม่มีอะไรเดิมมันเหมือนว่าเรามาอยู่คนแรกมันก็จะเดินท่อน้ำประปามาจากถนนใหญ่ก็ท่อก็อีกหกพัน ท่ออย่างเดียวหกพันค่าแรงอีกแต่ผมดีตรงที่ว่าพี่ชายผมคนเดียวมันเป็นหมดเลย ผมก็จะให้พี่ชายผมคนเดียวผมทำมันก็ทำได้แค่ไหนก็ให้มันแค่นั้นแต่ว่าผมก็จ้างเขานะ ผมก็ให้เขา ให้ให้เขาจ้างจ้างเขาวันละพันอ่ะพี่ชายผมก็จ้างวันละพันแต่ว่ามันเป็นบวกค่าน้ำมันด้วยนะเหมือนว่าเขามาจากลำลูกกาไปกลับทุกวันเงี้ยเรา เราก็เลยอ่ะตีจบปัญหาไปก็ วันละพันบวกรวมค่าน้ำมันอาจจะวันละแปดร้อยอย่างเงี้ยน้ำมันวันละสองร้อยอะไรเงี้ยรวมกันในนั้น เป็นแบบเหมือนช่วยช่วยกันแต่ว่าเราก็เข้าใจว่า ไอ้น้ำใจหรือไอ้ความช่วยเหลือกันฟรีๆเนี่ยมันมัน มันไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะ อ่าไม่สามารถเอาน้ำใจไปเติมน้ำมันได้มันต้องเอาเงินไปเติมน้ำมันถูกต้องไหมแล้วก็คนที่ร้านคนที่ร้านเก่าผมก็มาช่วยก็มีพี่ก้องนะครับมีพี่ยอดก็มีสองสามคนเลยมาพี่ทู มาช่วยก่อบล็อกก่ออะไรบ้างในช่วงที่จะย้ายมาใหม่นะครับก็ผมก็ให้เขาคนละห้าร้อยก็ไม่รู้ว่าเขาพอใจหรือไม่พอใจก็ไม่รู้ผมก็เลี้ยงเบียร์เลี้ยงอะไรแล้วก็ ให้คนละห้าร้อยมาทำวันอาทิตย์อะไรกันเงี้ย แล้วพม่าอยู่ข้างๆร้านผมผมก็จ้างเขามาขุด ลอกขุดคลองตอนแรกคุยกันเป็นเรื่องเวลาว่าจะมามาขุดดินอยู่สองสามวันเขาก็ไม่มาแล้วอ่าก่อบล็อกก่ออะไรนัดกันจะมาเขาก็ไม่มาแล้วก็ไม่ไม่ทราบด้วยสาเหตุใด อาจจะ ได้น้อยไหมให้น้อยไหมเขาเลิกงานมาทำสองชั่วโมงผมก็ให้เขา สามร้อยอะไรเงี้ย สี่ร้อยเงี้ยเขาก็ มาอยู่สองวันแล้วก็ไม่มาอีกนะครับจะเป็นแบบพม่าที่เขาขยันนะครับเขารับจ็อบนะครับเขารับจ็อบแบบว่าเขาทำงานประจำเสร็จเลิกห้าโมงแล้วเขาจะมามาถามงานแบบว่าให้ช่วยทำอะไรไหมอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ก็โอ้โหเรื่องราวมากมายวันนี้นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องการเถ่าแก่เนี่ยอย่างผมตกค้างอย่างเงี้ยดีแต่มันติดวันหยุดนะครับก็เหมือนว่าถ้าผมไม่ได้ตกค้างผมก็ไม่ได้มีงานอะไรวิ่งแล้ว ก็เลยทำให้เราสองคันเนี่ยตกค้างอยู่ เสาร์อาทิตย์จันทร์ประมาณเขาเรียกว่าอะไรเราต้องลงเสาร์อาทิตย์จันทร์ค้างอยู่เอายังจะประมาณสองวันตกค้างอยู่สองวันนะ ก็ ไม่รู้ว่าค่าตกค้างเขาจะให้ยังไงนะครับเราก็ไม่รู้ว่าค่าตกค้างเขาจะให้ยังไง ก็ยังไงก็ได้เราก็ไม่ได้ เยอะอยู่แล้วนะครับกับผู้ใหญ่แล้วก็งานบางตัวนะครับ อ่าเขาก็ไม่ได้จ่ายเต็มด้วยจากพอเราวิ่งกันเยอะๆอย่างคลิปที่คุณที่เห็นผมดูไปพิจิตรมา แล้วผมก็เอารถพักพวกพี่ๆน้องๆมาร่วมเงี้ย แล้วผมได้ค่ารถมาไม่เต็มผมก็ต้องแชร์ให้เขาเต็มไป จ่ายให้เขาเต็มไปค้างค่าคืนตู้เต็มไปแล้วผมก็แบกรับภาระเองคือตัวเองก็ก็ได้ตังค์มาไม่เต็มยังไม่ครบเขาขอสิบห้าวันอะไรเงี้ย ก็พัวพัน นัวเนี่ยไปหมดผมก็ปวดหัวเลยตอนนี้นะครับแล้วก็รถผมถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ของคันไม่ใช่คันนี้นะคันคันเจ้าภูกับคันเจ้าโป้งก็ถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ยัง ก็ยังไม่ได้ถ่ายคิดว่าน่าจะถ่ายวันนี้นะครับเพราะว่ามันติดมันไม่วันนี้ไม่ได้ว่าจะมีตังค์มากนะครับแต่ว่ามันเป็นวันที่มีเวลาคือคือวันหยุดนะครับก็เลย ต้องไปขอเบิกคนนู้นคนนี้หน่อยแบบว่าเราก็ทวงเงินเราอะเนาะบอกเฮ้ยพี่ อ่าเบิกก่อนได้ไหมไอ้ที่เครดิตกันสิบห้าวันนี้เขาก็มี อย่างพี่สราวุธก็โอนมาให้นะก็ต้องขอบคุณพี่สราวุธนะครับก็เดี๋ยวเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เก็บไว้คืนตู้วันจันทร์แล้ววันจันทร์ก็ทุกคนก็จะต้อง อ่า ทุกคนก็จะต้อง มีงานตอนเช้าไม่ใช่วันเช้าวันอังคารเช้าวันอังคารทุกคนก็จะมีงานก็ต้องใช้เงินกันนะ รู้สึกเหนื่อยนะเพื่อนๆรู้สึกเหนื่อยในช่วงนี้ผมก็เลยบอกที่เอ่อพี่ชายว่าที่ลานก็หยุด การก่อสร้างไปแค่นั้นก่อนแล้วเราก็มาเจอปัญหาในที่ลานด้วยนะครับจากที่เราย้ายมาเนี่ย เดิมมันจะมีหมานะครับผมเลี้ยงสัตว์หลายๆคนก็รู้เลยนะครับ ผมผมเข้าใจคนที่เขาไม่ชอบหมานะผมผมเข้าใจผมผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าเรามาอยู่เนี่ยเราก็เห็นว่าเราอยู่เป็นส่วนตัวนะครับไม่ได้วุ่นวายกับใครตอนแรกนะคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ข้างในมันก็มีหมาจรอยู่ เท่าเท่าที่ผมไปสังเกตมันมีอยู่สี่ตัวนะครับมันจะมีคนมาให้ข้าวแต่เขาน้องเขาจะไปวนเวียนวนเวียนในโกดังแต่น้องเขาก็ไม่ได้เข้าไปโกดังก็ถือว่าเป็นหมาจรหน้าโกดังอะไรประมาณนี้แล้วหมาจรมันเจียมตัวไงมันก็ไม่ได้ว่ามีอาณาเขตอะไรมากมายมันก็ไม่ได้ไล่คนไงอ่าแล้วก็จะมีหมาหมาตรงทางเข้าที่อยู่ในเต็นท์รถก็ อ่าตีเป็นเหมือนหมาจรอ่ะแต่เขาก็ให้ข้าวให้อะไรมันก็อยู่ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่พอ เอาหมาผมมาอยู่ปุ๊บมันไม่ได้มีปัญหากับหมา มันมีปัญหากับ กับคนที่เขาเข้าไปทำงานครับตอนแรกเขาก็บอกผมว่าหมามันชอบไล่รถผมก็ บอกเขาว่าพี่ขี่ช้าๆถ้าขี่ช้าๆมันไม่ไล่นะครับ หมา ถ้าขี่ช้าๆมันไม่ไล่มันมันถ้าขี่เร็วมันก็ไล่หวดไปงั้นแหละด้วยประวัติของเขาก็ไม่ได้มีประวัติกัดนะครับเช่นถ้าจะมีประวัติกัดก็จะมีแบบว่าถ้าเข้าไปในบ้านเขาเงี้ยเขาก็กัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าข้างนอกก็ไม่มีประวัติกัด ผมก็เลยตอนตอนที่จะย้ายมามีหก หกตัวนะครับ ก็ฝากไว้ที่นู่นที่ลานเก่าเพราะว่า อ่าจะเป็นของเปิ้ลนะครับ ตัวสีขาวตัวที่ชอบไล่รถจริงๆตัวนั้นก็ไม่ได้เอามาตั้งแต่แรกเอามาแล้วมันกระโดดลงแล้วก็เลยเอาตัวตัวหนึ่งที่มันชอบยืนขวางรถก็ไปเก็บที่ลานเก่าเป็นสองตัวตอนนี้ที่ลานก็มีอยู่สี่ตัว แล้วก็อีกสี่ตัวเนี่ยสามตัวมันจะเป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียก็จะไม่ค่อยออกนอนในบ้าน ส่วนตัวผู้เนี่ยผมก็ใช้เป็นใส่ปลอกคอแล้วก็ผูก แล้วมันก็ดึงหลุดนะวันสองวันนี้มันก็ดึงหลุดก็ผูกไว้นะครับเขาก็ อ่าร้องเรียนไปทางเจ้าของที่นะครับ เจ้าของที่เขาก็บอกว่า อ่าเขาก็เหมือนว่าเขาบอกเราแล้วครั้งนึงเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย เราคิดว่ามันจะไม่ได้อะไรเนาะเขาก็แบบว่าไม่ชอบจริงจังอ่ะเขาบอกว่าให้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้หมามันมาอยู่ที่ถนนนะอะไรประมาณนี้ ก็เลยอ่าตกลงกันว่าเดี๋ยวเราผูกช่วงเช้ากับช่วงเย็นหรือช่วงที่เขาทำงาน เพราะว่าในโกดังเขาทำงานอย่างวันอาทิตย์เขาก็ไม่ได้ทำแล้วก็ค่อยปล่อย แต่วันธรรมดาเราก็จะผูกช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ ก็ซื้อเชือกซื้ออะไรมาผูก ก็มีช่วงแรกๆก็มีหลุดบ้างนะผูกแล้วก็หลุดนะจริงๆหมาหมาไอตัวที่แบบดูเหมือนไล่เขานะที่เขาบอกผมว่ามันไล่อะจริง ๆ มันมันวิ่งวิ่งเข้าหาแล้วมันจะ มันกระดิ่งหางแล้วมันจะไปแบบไปเลียมือเลียอะไรไอตัวนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นจริง นะครับ ตัวสีแดงมันจะเป็นอย่างนั้นจริงมันจะเป็นมิตรกับทุกตัวเลย หมานะเป็นเป็นมิตรกับหมาทุกตัวเลยแล้วก็เป็นมิตรกับคนด้วย <laughs> พูดผิดเมื่อกี้อ่าก็จะจะมันจะมีเป็นมิตรอ่ะอืมมันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราก็ต้องมองมุมที่ที่คนที่เขาไม่ชอบนะเพื่อนๆมองมุมตัวเองฝั่งเดียวไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเออ ถ้าเราเลี้ยงหมาเราก็ต้องไม่ให้หมาเราไปรบกวนคนอื่น อย่างจะให้ล้อมล้อมรั้วเราก็สามารถที่จะทำได้นะ หรือจะให้ใส่กรงก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าจะถ้ากรงยี่สิบสี่มันก็มันก็สงสารหมาเนาะแต่ถ้าเป็นแบบบ้านจัดสรรหรือมีบ้านส่วนตัวเลยผมทำแล้วรั้วนะแต่นี่ผมทำรั้วผมคิดว่ามันจะมีปัญหากับการถอยเทรลเลอร์ไง เออก็มีปัญหากันไปก็เคลียร์กันไปแล้วก็เดี๋ยวเราพยายามผูกหมาให้เขาไปนะ ก็เลยทำให้รู้สึกเหนื่อย <laughs> รู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกท้อนะครับ ช่วงนี้ ก็งานก็ไม่ค่อยมี มันติดกับวันหยุดด้วยไหมอาทิตย์ก่อนผมก็ติดวันหยุดวันจันทร์ผมไม่รู้วันอะไรอาทิตย์นี้ผมก็ติดวันหยุดอีกวันจันทร์ก็เท่ากับงานวันเสาร์เราไม่ค่อยมีอยู่แล้วอาทิตย์หยุดจันทร์หยุดเนี่ย ช่วงเนี้ยผมแม่งโคตรตึงเลยยังไงก็ฝากเป็นกำลัง
โอ้จะเหนื่อย และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ
ใจให้เราด้วยช่วงนี้ผมมีรายได้ อ่าที่ยังมีรายได้อยู่ที่แบบงานอะงานอาจจะมีขึ้นมีลงมีมากมีน้อยใช่ไหมแล้วแต่ ถือว่ามีเท่าตัวไม่ได้เหลืออะไรเลย ไม่ได้เหลือเก็บอะไรเลยอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปอย่างที่ที่ทุกคนมองผมว่าอ่ากินหรูอยู่สบายหรือใช้ชีวิตดี ไม่ดู อ่าคนอื่น ไม่ดูญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่จะพูดนะครับ ถ้าผม ผมจะบอกไว้เลยว่าผมก็ตอนเนี้ยณที่ตอนคุยตอนเนี้ยก็เลยงวดรถมาหลายคันแล้วนะครับ ก็กำลังดิ้นรนพยายามช่วยเหลือตัวเองอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็ยังทวงเงินหรือถามเงินลูกค้าเอานะครับ ยังไม่ได้มีการไปหยิบยืมคนอื่นเหมือนตอนที่ทำคันสองคันแรกนะครับ ก็ยังแต่ว่าแต่ว่าหนี้เก่าก็ยังไม่ได้ใช้เขานะหนี้ที่ยืมเขามาซื้อเครื่องซื้ออะไรก็ไม่ได้ใช้เขายังยังไม่ได้ใช้เขายังผัดเขาอยู่นะครับ ก็ตึงเหมือนกันนะครับ ก็ทำทำงานลำบากอยู่นะครับกับ กับชีวิตที่เป็นอยู่กับระบบการเงินที่ชีวิตติดลบมา แล้วก็มาทำอะไรแบบนี้ผมถือว่าโอ้โหแม่งโคตร โคตรลำบากเลยนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนน้ำยาขัดยาง ถ้าอยากให้กำลังใจหรืออยาก support ผมนะ ไปอุดหนุนน้ำยาขัดยางผมด้วยในตะกร้าใน TikTok ก็คือพิมพ์คำว่าน้ำยาขัดยางตราเทวดา ในตะกร้าที่ TikTok นะสั่งกันเยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นรายได้ เพราะว่ารายได้ตัวนี้มันจ่ายผมเป็นวันเลยนะ แต่ว่าผมก็ถอนสองสามวันถอนสองสามวันถอนนะครับ ถ้าถ้าขายดีๆผมก็ได้อาทิตย์ละห้าพันหกพันเลยนะ กำไรอะนะอาทิตย์ละห้าหกพันเลยนะ ส่วน หักต้นทุนหักอะไรแล้วก็ อาจจะมันรายได้มันอยู่อาทิตย์ละประมาณหกเจ็ดพันนะแต่หักต้นทุนหักอะไรแล้วกำไรประมาณ สองสามพันถ้าเพื่อนๆซื้อเยอะนะเออประมาณนั้น ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งก็คือรับชมแบบไม่ข้ามโฆษณาอย่างเป็น YouTube ผมก็เดี๋ยวนี้ก็จากที่เดือนละหมื่นกว่านะครับตอนนี้ผมบอกตรงๆเลยว่ารายได้ผมไม่ถึงนะครับรายได้จาก YouTube ได้ถึงได้แค่ห้าหกพันเองนะช่วงหลังๆนี่ได้แค่ห้าหกพันทั้งทั้งที่ subscribe เนี่ยจะถึงแสน subscribe แล้ว แต่ว่ารายได้ก็ตกลงเพราะตกลงตกตกหล่น รายได้น้อยลง เออ ทั้งทั้งที่มี subscribe เยอะขึ้นนะเพราะว่าการรับชมของอ่าท่านผู้ชมนะท่านเพื่อนๆน้องๆก็อาจจะไม่ได้ดูเยอะ แล้วก็ไม่ได้ดูบ่อย แล้วไม่ได้ดูนาน อีกอย่างก็อาจจะได้อ่ากดข้ามโฆษณายังไงก็ถ้ารับชมก็ ขอแบบไม่ข้ามโฆษณาก็แล้วกันก็แล้วกันกาแฟกาแฟกาแฟเกือบหกกาแฟตกหลุมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สุริยามทุกก็ขอมาบ่นแต่เพียงเท่านี้ไม่มีสาระอะไรก็กราบขออภัยด้วย เจอกันคลิปหน้าครับสุริยามสวัสดีครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
นั่น
บักคนทั่วทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปเลาะหาแดงเราบักคนทั่วทั้งอายผู้ใดที่ตาบอดพวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเซ็นเขาไว้บ่ทันใจ